เฮ้ยเทน มึงอยากได้คนไหนนะเว้ย มึงเลือกกันเลย กลัวคนนี้
เฮ้ยเอฟนั่นวิวนี่หว่าที่เป็นลูกสาวประธานบริษัทอะตอนนี้ตกอับได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ
เออว่ะ นี่ถ้ายังคบกับไอ้เทนอยู่นะเว้ย ป่านนี้เนี่ยได้แต่งงานไปละ
นี่ที่ยืนบื้ออยู่ทำไม ไปเอาไวน์มาสิ
ได้ค่ะ โอ๊ย
ถ้าเธอดูแลฉันกับแฟนดีๆเนี่ย เดี๋ยวฉันจะทิปให้เพิ่มแล้วกันนะ
ได้ค่ะ
ไหนเธอบอกว่าเธอเป็นลูกเจ้าของบริษัทไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงเห็นแก่เงินแบบนี้
จูบเลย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 
นี่วิว เธอเลิกกับฉันไปเพราะเธอจะคบกับไอ้หมอนี่เหรอ
ก็ฉันเบื่อของเก่าแล้วอะ
วิวเป็นถึงลูกสาวประธานบริษัทเลยนะนักศึกษากระจอกกระจอกอย่างแกนี่น่าจะเป็นแฟนเธอ
กินสิ ถ้านายกินอะฉันจะไม่เลิกกับนาย
มันก็กินจริงๆว่ะ เห็นแก่เงินขนาดเนี้ยก็คงทำได้ทุกอย่างอะแหละ
นี่ นายมีศักดิ์ศรีเขาเป็นลูกผู้ชายได้ปะ
เธอเอาศักดิ์ศรีของเธอไปไว้ที่ไหนหมด
ศักดิ์ศรีเหรอ มันมีค่าขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ อะไรนะคะ ไปไหนอะ
เธอกำลังหานี่อยู่เหรอ
หืม ทำไมรูปถ่ายถึงดูทางการขนาดนี้อะ
ก็ถ่ายซ้อมรองแต่งงานของเราไง เอ่อวิว เรื่องค่ารักษาพยาบาลของปู่ฉันน่ะ ฉันสัญญานะว่าจะรีบหามาให้ไวที่สุด
อืม เรื่องเงินน่ะไม่สำคัญหรอกนะ วิวอะแค่อยากให้เทนอยู่กับปู่ แล้วก็อยู่กับวิวเป็นนานๆ
ให้เวลาเทนอีกหน่อยนะ เทนสัญญา ว่าจะทำให้วิวมีความสุขที่สุดเลย
เลิกกันไปตั้งนานแล้วเนี่ย ยังเก็บรูปนี้อยู่ทำไม
นี่เอาคืนมานะปล่อยมือนะ
นอนกับฉันคืนนึงสิ แล้วฉันจะใช้หนี้ทั้งหมดให้เธอเอง
นายเห็นฉันเป็นคนยังไงเนี่ยฮะ
เธอทำกับฉันยังไงเนี่ย ฉันก็จะทำกับเธออย่างนั้นเช่นกัน
ฉันชอบเทนเธอจะเอาเท่าไหร่ก็ว่ามาแสนหนึ่งพอไหม
แสนหนึ่งพอที่ไหนล่ะ เทนเนี่ยเขาแพงมากเลยนะ
วิว
ฉันกำลังจะแต่งงานอะ
แต่งงาน แต่ยังเก็บรอยสักแฟนเก่าเนี่ยนะ
นี่อย่ามาแตะตัวฉันนะ โอ๊ย พ่อ
ถ้าคิดได้ จะโทรมาแล้วกัน
โอ้ยไอ้เวรนี่วิว นี่มันไม่รู้เหรอ ว่าเชฟเป็นกระเทยอ่ะ โอ้ยมือกู
ขอโทษนะคะ คุณเทนอยู่ไหมคะ
คุณวิวใช่ไหมคะ
ค่ะ
จะเชิญทางนี้ค่ะ
รสชาติของการรอเป็นยังไงบ้าง
นี่ นายตั้งใจจะแกล้งฉันใช่ไหม
ตอนนั้นเธอทำกับเทนถึงขนาดนั้นเนี่ยตอนนี้เธอยังจะกล้าโผล่หน้ามาอีกเหรอ
ตอนนั้นเธอเองไม่ใช่หรอ ที่สร้างเรื่องขึ้นมา
ได้ข่าวว่าบริษัทบ้านเธอเนี่ยล้มละลายไม่ใช่เหรอ แบบนี้เนี่ยเทนเขายังจะอยากอยู่กับเธออีกหรือเปล่า
นี่มันเป็นเรื่องของฉันกับเทนพวกเธอมาเกี่ยวอะไรด้วย อืมอ๊ะอ๊ะอ๊ะ
ฉันชอบเทนเธอจะเอาเท่าไหร่ก็บอกมา แสนหนึ่งพอไหม
แสนหนึ่งพอที่ไหนล่ะเทนน่ะเขาแพงมากเลยนะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นของล้ำค่าสำหรับฉัน
ดูว่าเธอเนี่ยจะชอบเทนเขามากเลยสินะ แต่ว่าทำไมเทนเขาถึงเห็นเธอเป็นแค่ตู้ เอ ที เอ็ม ล่ะ <laughs> นี่ถ้าไม่ใช่เพราะว่าเธอเนี่ยให้เงินรักษาปู่เขา เทนเขาไม่อยู่กับเธอหรอก
หกปีแล้วนะ เธอยังตัดใจจากเทนไม่ได้อีกเหรอ แต่ก็ดี เธอจะได้รู้ตัว ว่าเธอน่ะมันแค่ตัวสำรอง
หุบปากตรงนี้นะ
วิว วิว
ถ้าคุณได้ยินเมื่อกี้นี้อ่ะ คุณต้องเข้าใจฉันผิดอีกแน่เลยอ่ะ
วิว
เจสัญญา เทนไปไหนอ่ะ
เอ้ย ก็อีตาบ้านั้นมันตั้งใจมาเหยียดหยามแก ส่วนเรื่องเงินเนี่ยไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเจ้นะหาวิธีให้ โอเค แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งมันอีก เจ๊ลมเสีย
ขอเชิญญาติผู้ป่วยมาคุยกับหมอแป๊บนึงนะครับ
โอเคค่ะ นี่ อยู่ตรงนี้นะ เข้าใจไหม มาแล้วค่ะ
ค่ารักษาพยาบาลผมจ่ายให้แล้วนะ
เอ้ยเอ้ย นี่คุณ
ครั้งนี้ไม่ใช่การซ้อมแล้วนะ ผมรู้ความจริงหมดแล้ว ไว้เรามาถ่ายรูปด้วยกันใหม่นะ หมายถึงรูปแต่งงาน
ฉันคิดว่าคุณไม่เคยรักฉันเลยอะ
เอ ที เอ็ม อย่างคุณน่ะเหรอ
นี่คุณ
สำหรับผมอะ คุณคือคนที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตเลยนะ